วิธีใหม่ในการผลิตแก้ว ใช้เทคโนโลยีการพิมพ์แบบ 3D นักวิจัยชาวเยอรมันได้พัฒนาวิธีใหม่ในการผลิตแก้ว ด้วยเทคโนโลยีการพิมพ์แบบ 3D แก้วที่พิมพ์แบบ 3D จะถูกผลิตมาจากส่วนผสมของอนุภาคแก้วนาโน และของเหลวที่สามารถรับแสงได้ ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นสารยึดเกาะ ด้วยวิธีการที่เรียกว่า stereolithography ส่วนผสมจะถูกขึ้นรูป และก็จะแข็งตัวหลังจากสัมผัสกับแสง UV ของเหลวที่เหลือจะถูกเผาผลาญไปด้วยความร้อนสูง ซึ่งก็จะทำหน้าที่ผนึกอนุภาคแก้วนาโนเข้าด้วยกันอีกที เทคโนโลยีเนี้ยจะสามารถนำมาใช้พิมพ์แก้วได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่เพื่อการก่อสร้างไปจนถึงการใช้สร้างเลนส์สำหรับกล้องมือถือ